สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมถุนนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับและก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 9,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับผมเวลาเดิมนะครับก็พบกันได้นะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับโดยแยกการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับการงานการเงินและความรักนะครับใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีเมถุนประจำเดือนเมษายนนี้นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยการงานของคุณค่อนข้างจะมีปัญหาหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเลยนะครับผมในบางคนถ้าทำธุรกิจหรือทำกิจการส่วนตัวเนี่ยอาจจะถึงขั้นต้องพักกิจการไปก่อนเลยนะอาจจะมีเรื่องให้ค่อนข้างจะวิตกกังวลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยจะเป็นใจเลยนะคุณทำงานประจำอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะติดขัดค่อนข้างจะมีปัญหาของความไม่ชัดเจนปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมารุมเร้าชาวราศีเมถุนหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเลยนะครับผมในบางคนอาจจะไปเจอกับเรื่องของพิษเศรษฐกิจหรือไปเจอของเรื่องเกี่ยวกับปัญหาโรคระบาดเลยก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตัวของชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะล้อไปกับปัญหากับพิษเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆที่เข้ามามากพอสมควรนะเป็นเดทขึ้นมาคู่กับตัว The Moon เลยนะผมจะมีปัญหาให้คนค่อนข้างจะหนักอกหนักใจแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่เจอกับทางตันแล้วก็ไปต่อไม่ได้ก็เป็นไปได้นะผมแต่พอเข้าสู่ประมาณสักช่วงเดือนเมษายนนะครับผมปัญหาอะไรต่างๆถึงแม้ว่าจะยังคงมีอยู่นะจะมีภาวะของการที่คุณจะต้องใช้สมาธิในการแก้ไขปัญหาหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมคุณบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่แทบจะกระดิกตัวไปไหน ไม่ได้เลยก็ตามนะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเริ่มมองเห็นทางออกได้ดีมากขึ้นนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับหุ้นส่วนใหม่ๆหรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับปัญหาอะไรที่คุณเกิดขึ้นด้วยก็เป็นไปได้นะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณน่าจะเจอกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามารุมเร้าทีเดียวพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็ทำให้ในบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาที่จะต้องไปทำอย่างอื่นเลยนะผมเวลาของคุณเนี่ยอาจจะต้องขลุกอยู่กับการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะคุณจะพบกับทางออกในการแก้ไขปัญหานี้ได้ประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับผมแล้วก็ ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยทางออกของคุณอาจจะมาจาก เพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือหุ้นส่วนใหม่ๆก็เป็นไปได้นะผมเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆที่คุณเจอมาในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะผมคุณจะได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะมีความหวังกับการทำงานได้นะผมแล้วก็ในช่วงของกลางเดือนเมษายนนะครับผมทิศทางของการงานของชาวราศีเมถุนจะกลับมามั่นคงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะผมมันจะเป็นตัวของ King of Pentacles นะครับผมปัญหาอะไรต่างๆที่คุณไปเจอค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสแล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีทางออกนะผมคุณจะสามารถจัดการแก้ไขไปได้แต่คุณก็เหนื่อยแล้วผมไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะอย่างที่บอกนะในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ไม่มีเวลาแทบจะไปทำอย่างอื่นเลยนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะกลับมามีทิศทางที่มั่นคงได้ดีอีกครั้งในเดือนเมษายนนี้นะผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมว่าปัญหาต่างๆจะพบความหวังในการแก้ไขปัญหาและคุณจะกลับมามั่นคงได้ดีอีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับว่าดวงการงานของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงอีกนะครับ เกณฑ์การงานของชาวราศีเมถุนจะกลับมามั่นคงได้อีกครั้งนะครับผมส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการแก้ไขปัญหาของคุณและการทุ่มสมาธิในการจัดการแก้ไขปัญหานะผมทำให้การงานของคุณจะกลับมามีทิศทางที่มองเห็นอนาคตได้อีกครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมด้วยนะผมเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากความที่คุณสามารถที่จะทุ่มเทสมาธิแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะผมทำให้บางทีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเห็นความสำคัญของคุณนะครับผมอาจจะเห็นว่าเอ้ยคุณสามารถที่จะเคลียร์กับปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันหนักหนาสาหัสไปได้นะผมทำให้คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือจากลูกค้าจะกลับมาไว้วางใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะทำให้การงานของคุณเนี่ยกลับมามั่นคงได้ดีอีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้นะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุนถ้าอันนี้เป็นดวงส่วนรวมนะผมถ้าคุณเจอปัญหาในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะผมปัญหาต่างๆจะมีทางแก้ไขนะผมและในบางคนอาจจะได้ไปเจอกับหุ้นส่วนใหม่ๆหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่คุณจะกลับมามีทิศทางที่มั่นคงแล้วก็มองเห็นอนาคตได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับผมดวงการงานของคุณเนี่ยจัดว่าถึงจะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนมีนาคมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีทางออกที่ดีได้มากขึ้นนะครับผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างดีกว่านะครับขอดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับ ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณก็มีลักษณะไปในทิศทางเดียวกับการงานเลยนะครับผมการงานของคุณก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนมีนาคม ก็อาจจะกระทบชิ่งมาสู่การเงินของคุณเช่นกันนะผมจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะมืดแปดด้านเลยนะผมเงินไม่ค่อยจะเข้านะผมไม่ค่อยจะมีเสถียรภาพทางการเงินเลยนะครับผมค่อนข้างจะงอนแง่นแล้วก็ไม่ค่อยจะมั่นคงเอาซะเลยนะผมเงินเข้าเนี่ยก็น้อยกว่าเงินน้อยกว่าเงินออกนะผมแล้วก็จะทำให้คุณค่อนข้างจะมีปัญหารุมเร้านะแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่างานของคุณค่อนข้างจะสะดุดนะค่อนข้างจะมีปัญหานะผมยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะผมพองานไม่เดินเงินก็ไม่เข้านะผมทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นใจนักนะผมในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษานะผมแต่พอเข้าสู่เดือนเมษานะเงินของคุณก็ผลิดอกออกผลเช่นเดียวกับการงานเลยนะผมอาจสะดุดในช่วงของปลายเดือนมีนานะแต่พอเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยคุณก็จะกลับมามีทิศทางที่ดีมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะผมค่อนข้างจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าแล้วก็เงินของคุณเนี่ยจะผลิดอกออกผลแล้วก็กลับมามีทิศทางที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับผมทิศทางการงานและการเงินของชาวราศีเมถุนเนี่ยไปในทางเดียวกันเลยนะผมสะดุดในช่วงปลายเดือนมีนานะแต่พอเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยการงานการเงินของคุณก็จะกลับมามั่นคงและ เป็นการผลิดอกออกผลได้ดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่กลางเดือนเมษายนการเงินของคุณก็จะลื่นไหลไปได้อย่างดีนะผมการงานที่มันโฟล์ขึ้นก็จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีทิศทางที่ทำมากได้มากแล้วก็ไม่สะดุดเหมือนช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับการงานการเงินของคุณจะกลับมามั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งนะผมแต่อาจจะต้องให้ผ่านช่วงปลายเดือนมีนาคมไปก่อนนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าดวงการเงินของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงอีกนะครับ มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนมากพอสมควรนะมีเกณฑ์จะได้รับการเฉลิมฉลองเหมือนกันนะครับผมแล้วก็การเงินที่คุณรอคอยเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะได้รับการอะไรครับได้รับสิ่งที่คุณรอคอยด้วยนะครับผมในเดือนเมษายนนี้นะครับผมแต่มีภาวะของการที่จะต้องใช้จ่ายไหมก็มีภาวะของการใช้จ่ายเช่นกันนะผมเข้ามากออกมากมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะมีภาวะของการที่จะต้องหมุนเงินมากพอสมควรเช่นกันนะผมเพียงแต่ว่าการเงินของคุณเนี่ยจะไม่ย่ำแย่เหมือนในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยทั้งดวงการงานและการเงินนะถ้าผ่านเดือนต้นเดือนเมษายนเข้าไปนะผมการงานการเงินของคุณจะมีเสถียรภาพที่ดีมากขึ้นและคุณจะกลับมามั่นคงทั้งการงานและการเงินได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ต่อไปนะผมเดี๋ยวเรามาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะผมการงานการเงินของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีปานกลางนะผมมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักจะเป็นยังไงนะครับทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับขอดวงความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือน เมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยความรักของคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะมีความลังเลและค่อนข้างจะมีเรื่องเครียดเรื่องกดดันมากพอสมควรนะแต่ส่วนหนึ่งนะครับผมการงานการเงินและความรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะผมอาจจะมีภาวะของการที่คุณไปเครียดกับเรื่องการงานการเงินในช่วงปลายเดือนมีนาคมและมันกระทบชิ่งมาถึงความรักก็เป็นไปได้นะผมจะเป็นช่วงที่คนรักของคุณทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจคุณเอาซะเลยนะผมเหมือนกับขัดหูขัดตาไปซะหมดนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันจะต้องมีเรื่องที่ต้องที่ไปทำให้คุณเครียดทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนก่อนที่จะเข้าสู่ประมาณปลายเดือนมีนาคมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมมันจะเป็นช่วงที่ความรักของคุณปั่นป่วนนะครับผมค่อนข้างที่มีเรื่องที่ต้องเครียดต้องคิดหนักนะผมต้องคิดว่าเอ้ยจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะผมแต่พอเข้าสู่เดือนเมษายนนะทิศทางความรักการงานการเงินของคุณเนี่ยไปทางเดียวกันเลยนะผมคนรักของคุณจะพยายามเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นนะครับผมจะพยายามที่จะเข้าหาคุณได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมองกันไปในอนาคตได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่เดือนเมษายนนะผมการงานการเงินความรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นไปในทางเดียวกันหมดเลยนะผมผ่านต้นเดือนเมษายนไปก่อนนะทั้งการงานการเงินและความรักของคุณเนี่ยจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาจจะมีเรื่องที่ต้องเครียดต้องไปอะไรหนักอกหนักใจแต่ว่ามันน่าจะกระทบชิ่งกันมานั่นแหละผมแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะมารักและเอาใจใส่กันได้ดีเช่นเดิมในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ มีความพยายามเข้าหากันนะครับผมถึงแม้จะมีปัญหาอะไรจุกจิกกวนใจเข้ามาบ้างก็ตามผมมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเพราะว่าความดื้อรั้นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามผมแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาดีกันได้อย่างรวดเร็วนะผมแล้วก็จะมีภาพของการที่พยายามเอาใจใส่ซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีนะผมดวงความรักของชาวราศีเมถุนจะค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับผมหลังจากที่คุณอาจจะมีปัญหาปั่นป่วนกันมานะผมในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะผมอาทิตย์ทางความรักการงานการเงินของชาวราศีเมถุนเนี่ยไปทางเดียวกันหมดเลยนะผมอาจจะมีปัญหาที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะผมไม่ว่าจะกระทบชิ่งมาจากการงานการเงินแล้วก็มากระทบถึงความรักของคุณก็ตามนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมามีความมั่นคงซึ่งกันและกันได้ดีครั้งหนึ่งในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม มาดูชาวโสดกันบ้างนะผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับสำหรับชาวโสดก็เหมือนกันนะผมในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมนะคุณจะมีภาวะของการที่ใครเข้ามาหาคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะผมคนที่คุณชอบก็ไม่ค่อยจะชอบคุณคนที่คุณไม่ชอบเขาก็จะเข้ามาหาคุณอยู่บ่อยๆนะผมแล้วก็เวลาคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะไปจีบใครเนี่ยคุณก็มักจะเป็นตัวเลือกของเขาอยู่เสมอนะผมคุณจะไม่ได้บอกว่าไปจีบใครแล้วเขาจะมาปิ๊งคุณในทันทีนะผมเขาก็จะมาเหมือนว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาหาในชีวิตเยอะแล้วก็คุณมักจะเป็นตัวเลือกของเขาอยู่ล่ำไปนะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรนะครับผมค่อนข้างจะปล่อยวางกับเรื่องของความรักแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับความรักนะครับผมแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนมีนาคมนะครับผมดวงความรักของคุณจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีคนที่จะพยายามเข้ามาหาคุณแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะมองไปในอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเขาจะเข้ามาในช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับผมก่อนแล้วก็พอเข้าสู่เดือนเม เมษายนเต็มๆตัวนะผมเขาจะทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ให้คุณเลยนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะผมถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะครับผมคุณจะเจอกับคนที่คุณถูกอกถูกใจนะถึงแม้จะดูภายนอกเนี่ยอาจจะดูแบบว่าเหมือนเป็นเด็กดื้อสักนิดนึงนะผมเหมือนจะเป็นเด็กที่ดูซนๆหน่อยนะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอัธยาศัยดีนะผมแต่จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความรักรู้สึกถึงอยากจะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะผมสำหรับชาวโสดนะคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะแต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับผมแล้วก็ออกแนวบุคลิกออกจะซนๆนิดนึงนะผมสำหรับชาวโสดสำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีเมถุนเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ